สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC นะครับ เมื่อนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อวานนะครับเมื่อนี้ก็มาเลาะเบิงหน่อไม้ครับ หน่อไม้ไผ่ป่าบ้านเฮานะครับ พี่น้องนี่บริเวณนี้ครับพี่น้องครับ ว่ามันสิมีบ่นะครับ พี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน channel ในเด้อครับทาง YouTube แล้วก็อีกช่องหนึ่งของน้องไส้ครับ
บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มาลุ้นกันนะครับ จากเมื่อวานไปหาอีกนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ มาลุ้นเบิ่งเห็ดเผิ้งทามสิออกบอนะครับหน่อไม้สิออกบอนะครับฝน บ้านบ่าวดินตกแห้งอีหลีนะครับ ทางอำเภอเมืองนะครับ พี่น้องทางบ้านนะครับฝนตกแห้งบ่ครับ จังไดกะมาลุ้นนำกันฝากเป็นกำลังใจนะครับ ขอความรักความแพงจากพี่จากน้องในเด้อครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานหลักกะน้องทรายนะครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานตลอดจนลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุขคนนะครับหักแพงพี่น้องผมเบิร์ดสุขุสุขคนสวัสดีครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมบ่าวบอยกำลังยางมาครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้บ่าวดินบ่าวบอยก็มาหาเก็บแหนงหน่อไม้คือเก่าครับ ฝนตกใส่พี่น้องเอ้ย2-3 มื้อแล้วนะครับรออีกจักอาทิตย์หนึ่งนะครับคงสิออกหลายนะครับ เดี๋ยวบ่าวดินสิหักเอาหน่อไม้เฮ็ดแหนงหน่อไม้พี่น้องนี่ครับ เนี่ย แหนงอ่อนๆพี่น้อง ครับ แหนงหน่อไม้ไฟใหม่
โอ้โหยังไงเอาไปเมื่อไหร่พี่น้อง
ก็ได้ปงไปตื้มกันพี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ เมื่อนี้เป็นมืดๆครึมๆครับ จังมาลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้องครับ นอหนึ่งครับพี่น้อง บ่าวบอยกับพลอยครับอยู่ข้างหลังบ่าวดินครับ เนี่ยนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับนั่น พี่น้องเห็นบ่ครับ นั่นครับ นั่น พออีกแล้วครับ นี่นอหนึ่งครับบ่าวดินสิควัดเบิ่งว่ามันใหญ่บ่นะครับเพียง อุ้ยเข่ามากกันยากๆได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันอันนั้นครับ กอมัน มีแต่หนามครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับ
มาครับผมมาลุ้นนำกันครับ
พี่น้องครับนี่
สับเลยไอ้สับเลยอู้
โอ้ หนองามอยู่พี่น้องครับ
นองามอยู่นองามอยู่พี่น้อง
นี่
ปาดออกเอามองมันอัน
เห็นบ่กล่อง
เห็น
ต้องข่อยไหม
เห็น
นี่ครับพี่น้องครับ
ครับผมพี่น้อง
อ่อนๆเลยครับพี่น้อง
อ่อนงามๆครับผลครับนอนหนึ่งข้างในครับผมพี่น้อง
ครับ ผลนอนนึงครับอยู่ข้างในพุ่นครับพี่น้องครับ
จอดครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม เอาออกมาแล้วครับนอนที่สองครับผม นี
หน่อไม้หน้าแล้งพี่น้องซ้ำนี่ถือว่าดีได้ครับนี่
่ หน่องามครับหน่องามเลย
หน่องามเลย อุปุอิปิครับ แกงแซ่บๆครับพี่น้องครับจึงมาลุ้นกันอีกครับ
สุดยอดครับพุ่นนะครับผมพี่น้องหน่อแบบอวบเลยครับ
พุ่นนะ
หน่อหนาแรงนี่ครับผมนี่
ครับผม
ธรรมดาบ่ธรรมดาครับ
หน้าฝนนี่บ่าวดินบ่าวบอยสิพาหาหน่อไม้นั่งดินแบบนี้แหละครับหน่อบักง่ายๆกว่านี้พี่น้อง
แม่นครับผม
จะมาลุ้นกันครับ
เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม
พี่น้อง
หลังจากไปเอากอนำที่ฮอยดินแล้วครับผมพี่น้องกสิมาเอากอที่บ่าวบอยเห็นไว้ครับ
ครับ พี่น้องครับ
สามหนอครับ
โอ้ย
ยังนะ
น้ำเสียบขาโอ้ย
โอ้
พี่น้อง
ครับ
พี่น้องเบิ่งเนี่ย กอนี่บ่าวดินเห็นครับโอ้ยบ่าวบอย
บ่าวบอยครับ
บ่าวบอยเห็น
สามหนองามๆเลยครับผม
พี่น้องเอ้ยสั่นซากลากเลยครับ พี่น้องพี่น้องแน่ครับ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 
สามหนอสามหนอ พี่น้องสิได้ยินบ่
โอ้ยพุ่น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 นอนนึงครับพี่น้อง
โศกหมันโศกหมันเลยครับผมมือนี้ครับ
ได้ห้าหกนอแล้วครับพุ่นพุ่นนอนนึงข้างในพุ่นครับพี่น้องพุ่นพุ่น
นอข้างใน
ซับบ่าวบอยซับซับซับ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับผม ข้างในก่อนเนาะ
เอานอข้างในก่อนบ่าวบอย
ข้างในก่อนครับผม
พุ่นนะพี่น้อง ว้า
ว้าว
ว <laughs> สามนอครับพี่น้อง
โอ้หนาพี่น้องเอ้ย
โซ่เนี่ยบ่าวบอยโซ่เนี่ย โอ
ครับ
้ สามนอพี่น้อง
นี่ครับผมพี่น้อง นอข้างในครับผมนอนี่ครับ
บ่าวดินก็บ่าวบอยได้ละครับหกนอละครับ
นี่ครับเอานอนอนี่ครับผมนี่ครับ
หน่อไม้หนาแรงพี่น้อง ครับครับ
งัดทั้งงัดครับผมพี่น้อง ตึ๊บ เบิ่งกันครับผม
ซับซับบ่าวบอยซับ ครับ อุ้ยหมานอยู่เด้พี่น้องครับ
เดี๋ยวครับพี่น้องผม
ข้างล่างเนี่ยมันเป็นคู่ครับคู่ ที่เขารถจกออกนะครับมันแห้ง บ่าวดินกับบ่าวบอยก็เลยว่ามันน่าจะมีนะครับ
น่าจะมาเลาะเบิ่ง
พื้นมันก็แห้งๆนะครับ อันนี้บ้านบ่าวดินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลฝนตก ได้มือที่สองแล้วครับ
เบิ่งครับผมพี่น้องครับกันครับ
ครับมาลุ้นครับครับ ซับซับบ่าวบอย
โอ้
เออนั่นแหละนี่ต้องมาแกะโอ้พี่น้อง
โอ้ ขอบคุณนะครับ
ปาดหน่อไม้หนาแรงเด้อพี่น้องนี่
โอ้ยหนอบักใหญ่หนึ่งพี่น้องผม
หน่อบักใหญ่เลยครับไป ปาด อะปุย
จอดเลย นะครับผมอีกหนอหนึ่งครับหนอที่สามครับผมพี่น้อง
หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องครับ เอาไป
หนอที่สามหนอที่สามครับ มาน้ำกันครับผม มาน้ำกันครับ
ครับหน่อที่สามครับอันนี้
โอ้ยค่ะ โอ้ไม่
เห็นกล่องมาล่ะกล่องเห็นพี่น้องเบิ่งอยู่บ่
อึ๊บ อึ๊บ
โอ้
อึ๊บ อึ๊บ
นั่น
โอ้ โอ้ พี่น้องครับ
นี่พี่น้อง
โอ้ ว่ามันง่าช้างครับผมพี่น้อง พุ้นนะ แบบใหญ่ครับผมพี่น้อง
ปาด เฮ็ดขูหลูอยู่พี่น้อง ถมแผลเพิ่นแน่บ่าวบอย นะครับ โอ้ย
ก้มเลยครับผมพี่น้อง ก้ม เพราะว่า
คุ้มแล้วครับ กอนี่สามหน่อบักใหญ่ครับ เอาหันบ่าวดินก็ได้อยู่กอนี่
มันก็คือกันครับผม
สองหน่อบักใหญ่คือกันครับ
นั่งดินโผล่ขึ้นทั้งเทิงอีกครับผม
ซ้ำนี่แกงได้หม้อบักใหญ่ได้พี่น้องครับ จังมาลุ้นนำกันครับ ครับ พ้อแหนงหนึ่งครับพี่น้อง
เนาะ พี่ฮอยดินเอาออกมาให้เบิ่งครับผม
มันเข้ามาบ่ได้ดอกครับ มันหก งาน
เอางามไหมตัว
งามอยู่เด้
แหนงงาม
มื้อนี้ถือว่าหมานเด้พี่น้อง ในมีแตะหน่อใหญ่ๆเลยครับ หน่อไม้หน้าแล้งถือว่าได้หกเจ็ดหน่อนี่ก็ถือว่างาม
ไป บ่แม่นว่าเพิ่งมาแค่หม่องนี้หม่องเดียวเด้ครับผมพี่น้อง บู๊นะครับ ไปสองหม่องนี่ครับ นี่หม่องที่สามครับผมพี่น้อง
พี่น้องครับ
ครับ งามอยู่ครับผม นี่หม่องที่สามครับ เพราะว่าหม่องแรกหม่องสองไปก็มีแต่ฮอยคนสับครับ ฮอยเขาเจ้าหาแล้วนะครับ บัดนี้ก็พากันมาเลาะเบิ่ง อันนี้ก็มีอยู่ครับผม มีฮอยพี่น้องเพิ่นมาหาคือกันครับ
ครับ มันเป็นหน่อไม้หน้าแล้งครับ
บัดนี้ก็อันใดที่มันหกๆครับผมพี่น้อง อันใดที่หกๆจังพากันบุเข้าไปครับผมพี่น้อง จังใด <laughs> อันเป็นแป้นหม่องเป็นแป้นเพิ่นก็ได้หมดแล้วครับ
หกบ่หกนี่พี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งแผลครับ
นี่ตอหน่อไม้ ไอ้ป่า ไผ่ป่าครับผม หน่อไม้น้ำ
ครับ
ครับ ไปลุ้นนำกันได้อีกครับผม
ครับ บ่าวบอยพ้อเต่าหนึ่งครับ กำลังสิย่างกลับไปหารถละครับพี่น้องครับ
พอน้อยๆหนึ่งพี่น้อง มันอึด มันอึดก็เอาโลดครับ
อึดก็เอาโลดพี่น้อง หน่อยในเฮาก็ไปทุบใส่กันครับ นั่น โอ้ย <laughs> กระจิตลิดครับ
<laughs>
เออ บ่เป็นหยัง หน่อใหญ่เฮาก็ได้ละมื้อนี้ พี่นะครับ หน่อใหญ่ก็ได้แล้ว พูน พูน เครื่องถุงงามเลยครับ หกเจ็ดหน่อครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆครับ กำลังสิย่างไปหารถแล้วครับพี่น้องครับ
ครับผมพี่น้องจะออกเมือแล้วครับผม
ครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ ผลงานการหาหน่อไม้ของพวกเราครับ พี่น้องเบิ่งครับ เข้าสองสามกอนะครับ เพิ่นจะเกิดให้เห็นครับ เบิ่งพี่น้อง หน่อน้อยๆ ซุ่มอยู่ในรถนี่อีกสามหน่อครับ บ่ได้ออกมานะครับ ได้แกงบักไงเลย หม้อบักไงเลยครับ พี่น้องครับ
ได้หลายเติบอยู่ครับผมพี่น้อง
นี่ครับ นี่ก็อีก อีกก็อีกครับ
ในถุงยางก็ ในถุงยางก็มีอยู่ครับผม
อยู่รถอีกสามหน่อซ้ำนี่แหละครับ บ่ได้เอาออกมาครับพี่น้อง ถือว่าหน่อไม้หน้าแล้งได้ซ้ำนี่ก็ได้หลายนะครับพี่น้อง ขอบคุณเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน พร้อมบ่าวบอยแดนดินอีสาน ลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุขคนครับ กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อครับ บ่าวดินสิกินเพื่อพี่น้องอยู่ครับ ขอพี่น้องกดติดตามเมตตาให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับ เบิ่งคลิปแล้วกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยแน่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ รถพี่น้องขาย โอ้โห งามเหมือนไงเลยพี่น้อง ไปก่อนครับ ไปกลับบ้านเรา งักรออยู่